วันนี้ครับผมพาทุกคนมาที่ย่านตลาดพลูครับพอพูดถึงตลาดพลูทุกคนต้องนึกถึงของกินของอร่อยอย่างแน่นอนแต่วันนี้ครับผมจะไม่พาทุกคนมากินที่ตลาดพลูเพราะว่าจริงๆแล้วที่ตลาดพลูนะครับมีอะไรอีกมากมายที่เป็นตำนานครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเปิดตำนานที่ย่านตลาดพลูกันครับ มาเปิดตำนานแรกกันเลยครับตอนนี้ผมอยู่หน้าศาลเจ้าพ่อพระเพลิงครับศาลที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองชาวตลาดพลูมาอย่างยาวนานเราต้องการคนพื้นที่พื้นถิ่นที่จะมาเล่าเรื่องตำนานนี้ให้ฟังตามผมมาเลยครับ พี่ชิโร่ครับคนท้องถิ่นแท้ๆเลย
ครับผม
เรื่องของตำนานศาลเจ้าพ่อพระเพลิงแห่งนี้พี่ชิโร่ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครับ อันนี้นะครับศาลเจ้าพ่อพระเพลิงนะครับในยุคหนึ่งย่านตลาดพลูเรานี่จะเกิดอัคคีภัยบ่อยมากทางผู้ใหญ่ก็อัญเชิญองค์เจ้าพ่อมาประทับในศาลเจ้าเพื่อเป็นขวัญอะไรประมาณนั้น
ครับ ที่แห่งนี้มีอายุประมาณกี่ปีครับ
อย่างน้อยต้องมีหกถึงเจ็ดสิบปีอย่างต่ำ
ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในตำนานของย่านตลาดพลูเลยก็ว่าได้แล้วก็เรียกว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ของชาวตลาดพลูอย่างแท้จริงเลย และที่นี่คนยังนิยมมาขอพรเรื่องการงานอีกด้วยพี่ชิโร่บอกว่าได้ผลกันไปหลายคนแล้วล่ะครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาที่วัดอินทารามตำนานเรื่องนี้ครับเกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับเป็นตำนานที่เก่าแก่ทรงคุณค่าของตลาดพลูเป็นอย่างมากแต่ว่าทางที่ดีที่สุดให้คนพื้นที่มาเล่าให้เราฟังดีกว่าครับ สวัสดีครับพี่ต้นครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ผมเกริ่นไปเรียบร้อยแล้วแหละว่าที่นี่มีตำนานพี่ต้นเล่าให้ผมฟังหน่อยดีกว่า
ค่ะวัดอินทรามเนี่ยนะคะเป็นวัดเล็กๆที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาพอสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยทรงตั้งเมืองธนบุรีเป็นราชธานีนะคะทรงเสด็จประพาสแล้วก็ทรงผ่านมาทางวัดเนี่ยก็จะเห็นวัดเนี่ยมีความสงบร่มเย็นท่านก็เลยมีดำริให้บูรณะวัดเนี่ยให้ใหญ่โตมากเลยแล้วก็ทรงตั้งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกพิเศษค่ะยามที่พระองค์ท่านเนี่ยว่างเว้นจากภารกิจพระองค์ท่านก็จะมาปฏิบัติธรรมในส่วนของวิหารพระเจ้าตากสินเนี่ยนะคะจะมีตั่งที่พระองค์เนี่ยใช้วิปัสสนากรรมฐานตั่งเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากสินส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือพระบรมรูปพระเจ้าตากสินทรงขี่ม้าศึกแล้วก็ทรงถือดาบบรรดานักท่องเที่ยวก็จะมากราบขอพรท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานขอให้ชีวิตเนี่ยราบรื่นเพราะว่าทรงถือดาบเหมือนกับว่าชัยชนะเนี่ยจะมาถึงแก่ทุกท่านที่มาได้กราบไหว้บูชา
อ่า รวมถึงที่นี่ก็ยังมีเจดีย์ที่บรรจุพระบรมอัฐิของพระเจ้าตากสินมหาราชไว้อีกด้วยนะครับไหนๆผมมาที่นี่แล้วแน่นอนครับผมก็ขออนุญาตมาสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเช่นเดียวกัน มาถึงตำนานที่สามครับนี่คือหมี่กรอบในตำนานร้อยกว่าปีครับต้องย้อนเวลากลับเลยครับในสมัยรัชกาลที่ห้าครับท่านทรงเสด็จผ่านทางคลองบางหลวงทางด้านหลังนี่ครับแล้วก็ได้มีโอกาสชิมหมี่กรอบจานนี้ครับท่านทรงพอพระทัยเป็นอย่างมากก็เลยพระราชทานนามให้เลยครับว่าหมี่กรอบเสวยสวรรค์นั่นเองครับอะไรที่เป็นตำนานยังไงก็เป็นตำนานครับ นอกจากตลาดพลูจะเป็นตำนานเรื่องความอร่อยของกรุงเทพแล้วยังมีตำนานในเรื่องอื่นๆอีกมากมายเลยล่ะครับที่น่ามาสัมผัสไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศที่หอมอบอวลไปด้วยสมุนไพรของตำนานร้านยาเก่าแก่อินทรโอสถ ตำนานช่างทำของเล่นไม้ที่เป็นงานทำมือทุกชิ้นน่าเก็บสะสม และอีกหนึ่งมุมถ่ายรูปสวยๆริมคลองบางกอกใหญ่ที่นักท่องเที่ยวจะชอบมาถ่ายรูปพระใหญ่วัดปากน้ำจากมุมนี้ใครจะไปรู้ล่ะครับว่ามุมนี้อาจจะกลายเป็นตำนานมุมถ่ายรูปที่นักท่องเที่ยวจะต้องมาเช็คอินก็เป็นไปได้ครับ ผมอยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสกันครับกับอีกหนึ่งย่านสร้างสรรค์ของกรุงเทพมหานครที่มีดีมากกว่าของอร่อยจริงๆนะครับ ผมเชื่อเลยครับว่าแต่ละจุดแต่ละที่ของกรุงเทพมหานครครับก็จะมีตำนานมีเรื่องเล่าที่มีเสน่ห์แตกต่างกันออกไปในแต่ละจุดที่ย่านตลาดพลูแห่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับนี่แหละครับเสน่ห์ของย่านเล็กๆในกรุงเทพมหานครที่กลายเป็นเรื่องเล่ากลายเป็นตำนานให้เราได้มาสัมผัสกันวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับที่เราได้เรียนรู้ตำนานจากย่านอาหารเบอร์ต้นๆของกรุงเทพมหานครกับตำนานย่านตลาดพลูครับ